กลับมาสู่รายการของเรานะครับกิ๊กดู๋สงครามเพลงครับและต่อไปจะเป็นนักร้องสุดท้ายของลพบุรีจะฝ่าด่านเข้าไปได้หรือไม่นะฮะ
ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้เดี๋ยวคุยกับตัวแทนจากฝ่ายลพบุรีก่อนนะครับสารวัตรฝ่ายอำนวยการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีนะครับร้อยตำรวจเอกอาทิตย์เทียนศิริสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่นะฮะ
ย้ำอีกครั้งได้ไหม500,000ถ้าเราชนะได้เข้าไป
เงิน 500,000 บาทจะไปใช้ในโครงการดนตรีย้อนยุคต้านยาเสพติดนะครับ
นะ
ครับ
ทางตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีได้ร่วมกับทางท่านผู้ใหญ่สมยศ
ครับ
ครับ
นะครับหัวหน้าคณะดนตรีสศิรินาถ
ครับ ครับนี่ไง
ครับ
มาเข้าก่อนแล้ว
มาหมดเลยนะฮะ
เนื่องจากว่านางรำของเราเนี่ยอายุเยอะแล้วครับที่นั่ง
ครับ
ย้อนยุคไงย้อนยุค
ย้อนยุคครับก็จะนำพวกนางรำเหล่านี้ไปปลูกฝังเยาวชนรุ่นใหม่
จ้า ไปฝัง
ปลูกฝั
ปลูกฝัง
อ๋อไปปลูกฝัง
งเยาวชนรุ่นใหม่
หูดับไปจังหวะหนึ่ง
ให้
ไปสอนนั่นแหละไปสอนนะไปสอนให้เยาวชนรุ่นใหม่ได้รู้ว่าวิธีรำสมัยก่อนเขารำ
ครับไปสอนนะครับฝึกสอนนะครับ
ครับ
อย่างไรแล้วผมเอาใจช่วยนะเพราะว่าไม่รู้จะอยู่สอนได้นานแค่ไหนอยากให้ได้ไปเลย
โอเคขอให้โชคดีครับเอามาน้องพึ่งเชิญครับ
นะฮะ
เมื่อสุริยนต์ยามสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา เสียจัง ผ่านชะนีคงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้านนา
วันนี้มาเชียร์ใครเชียร์เราบ้างเนี่ยใครมาเชียร์บ้าง
มาใคร
คุณพ่อคุณแม่แล้ว
ไหน
อยู่ไหน
ก็น้อง
อะไหน
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไหนอยู่ไหนพ่อแม่
น้องตองยืนหน่อยตองยืน
ไหนคุณพ่อยกมือ
อ้าวโอ้โหหน้าเหมือนพ่อเว้ย
หน่อย
แล้วแม่ทำไมแม่เด็กจังเลยอะแม่เด็กมากเลย
นั่นน้อง แม่อยู่ไหนอ่ะนั่นน้องเขา
เสื้อขาว
แม่อยู่ไหนครับ
ไหน
เสื้อขาว
อ๋อโอ้
โอ้ยแม่ก็เป็นทอม
เฮ้ยแม่ก็เป็นทอมไป เอ้ยแม่เป็นทอม
อย่างนี้ต้องถามพ่อแล้วว่าใช้วิธีอะไรเผด็จศึก
พ่อมีเครื่องปรับ
จีบ ด้วยผลงานเพลง
อะ
แด่คนชื่อเจี๊ยบค่ะ
ใคร
อ๋อเหรอแม่ชื่อเจี๊ยบเหรอ
แม่ชื่อเจี๊ยบ ตอนนั้นพ่อเป็นนักร้องอยู่ร้านอาหารค่ะแม่ไปเที่ยวค่ะ
แม่ไปเที่ยวเหรอ
โอ้แม่ไปเที่ยว
แม่ไปเที่ยว
พ่อร้องฉันรักผู้หญิงชื่อเจี๊ยบเพิ่มแม่ดึงกระชากออกมา ไอ้มานี่มานี่มานี่แม่เอาวันนี้ร้องเพลงอะไรร้องเพลงอะไร
จูบแล้วลาค่ะ
จูบแล้วลาเลยว่างั้นเถอะ
ของใครคะ
เพลงของใครของใคร
ตั๊กแตนชลดาค่ะ
ตั๊กแตนชลดา
อ่ะเอาเลยไหมพี่
มาได้
จูบแล้วลานะฮะ
จูบแล้วลาจากน้องพึ่งลพบุรีครับเชิญ
เชิญครับ
ลม จูบลูบไหลข้าวรวงจนเม็ดข้าวร่วงทำเอาสวงเราเสียว น กถึงวันฉันอยู่คนเดียวหนุ่มในเมืองมาเกี่ยวแล้วขอจูบที พอ จูบเราแล้วก็ลา บอกฉันเพียงว่า เขาจะมาปลายปี คอยนับวันนั้นจบวันนี้ หนุ่มในเมืองเงียบชี ไม่มีแม่ เงา มองข้าวใบเรียวลมไล่จูบกล่าวเกลียวเสียวตรงแก้มซ้ายเรา เขาเอียงหน้าแอบแนบตรงแก้มเบาๆกระซิบน้ำเสียงกระเซา ว่ารักเราเท่าฟ้า มองเจ้านกเขา คู่กันพลอดรักกันลัน ไม่ห่างกันเลยนะ แฟนของเราสิไม่มา หลอกให้รอคอยท่า จูบแล้วลาไป เลย
โอเค สุดยอดสุดยอดชอบอ่ะ เราชอบตัวเอง เราอะชอบตัวเองเราไม่เท่าไหร่นะเราชอบแม่ตัวเองกว่าอีกอะ เฮ้ยเร็วๆถ่ายเร็วๆโอ้ยป้องเหน่งนี่จริงๆเลย
แล้วพอมันเก็บปั๊บนะ
เดี๋ ยว ตัดผมนี่ไปร้านใช่ไหมหรือใช้เครื่องตัดหญ้า ไปร้านใช่ไหมพี่ครับงี้สระหัวเราเท่าไหร่ฮะ โอเคฟังกรรมการดีกว่าน้องพึ่งร้องจบไปแล้วนะฮะตอนนี้เอาที่พี่ชมพูก่อนเลยแล้วกันคนแรก
มาฟังกรรมการครับ
ชอบฮะ
ชอบ
ชอบ
สั้นๆแค่นี้เลยเหรอพี่
ไม่ ไม่มีอะไร ให้ตำหนิ
โอ้โห ขนาดนั้นเลย การร้อง
สิ่งที่เหลือก็น่าจะเป็นเรื่องของประสบการณ์เขา
ประสบการณ์
ถ้าเขาได้มีโอกาสร้องหรือว่าเขาร้องเพลงมากขึ้นเนี่ย
นะ
ความไพเราะจะยิ่งเพิ่มขึ้น
เอา
ทุกอย่างที่น้องร้องเนี่ยรู้สึกว่าคล้อยตามหมดเลย
บ่อยๆ ใช่ได้อารมณ์เพลงได้หมด
โอเคฮะ
ครับ
นะฮะพี่ไก่
พี่กายครับ
สินแสครับเชิญ
กิมยิกไหลเทียหรือเฉียงก็
ชอบแปลเลยได้ไหมแปลเลยได้ไหม
วันนี้มาฟังน้องร้องเพลงแล้วเมื่อกี้คุยกับน้องตั๊กรู้สึกเหมือนกันว่าเสียงเขาก้อง
ครับ ครับ ว่า
คือเสียงน้องพึ่งคา
อ๋อ
นี่
เมร่ามากๆเลย
ไม่เคยคุยอะไรกับหนูเลย
<laughs> ที่เมื่อกี้หันมาไงบอกเสียงเขาคาเมร่ามากๆเสียงกล้องมากๆ
เสียงคาเมล่าท่านผู้ชมครับกล้องจับตรงนี้แน่ๆอีกสักครั้งเฮ้ยเฮ้ยจับทางนี้ทางนี้
เสียงเขาคาเมล่ามากๆ
แปลว่า
แปลว่าเสียงกล้องมากๆ
อะไร
จริงๆแล้วคาเมล่าต้องมีกล้องอย่างนี้อันนี้กล้องนะฮะเสียงน้องพึ่งกล้องมากคือจะบอกว่าถึงแม้ว่าน้องพึ่งเนี่ยเขาดูเป็นสาวหล่อร้องนุ่มนวลหวานเขาก็หวานได้
เสียงกล้อง ออกแนวนุ่มนวล
เนี่ยเขาถึงบอกว่าการเป็นตัวของตัวเองแต่ว่า
ฮะ
เวลาเราอินกับเพลงในบทบาทเพลงนั้นเราก็ต้องเป็นในเรื่องของเพลง
ครับครับ
นั่นคือเหมือนกับภาษาจีนเขาบอกว่า
ว่า
กล้องไหนครับกล้องไหนครับกล้องไหน กล้องไหนครับ ให้ผมสื่อสารกับกล้องหรือสื่อสารกับพี่ดีครับ
สื่อสารกับกล้องพี่ครับ
โอเค โอเคนะครับเหมือนให้เป็นตัวของตัวเองนั่นก็คือลื้อเตี่ยจอลื้อกากีลื้อมอจอปักนั่งอ่อยใจบอย
เขาให้เป็นตัวอะไรว่ามีกากีกากีด้วยอ่ะ
นะให้เป็นของตัวเองดีแล้วน้องพึ่งน่ารักมากน้องพึ่งโทษอีกนิดนึงได้ไหมฮะ
อะไรฮะ
น้องพึ่งร้องเพลงสตริงอะไรอย่างนี้ได้ไหมจากบทเพลงหนึ่งเดียวคนนี
เดี๋ยวนี้ อัญชลีไม่ได้อัญชลี
้
รู้จักมั้ยคะ
อัญชลี ไม่ได้เหรอ
ไม่รู้จัก
นี่ให้ดูวัยน้องพึ่งด้วย
มีสักเพลงนะใช่ไหม ได้เดอฟินได้เดอฟิน
ดูอายุเขาด้วยดูอายุเขาด้วย
ได้เดอฟินได้ไหม
ดาเอนโดฟินได้ไหม
ไดโดฟิน
โอ
ได้เดอฟิน
ได้ไหมได้ไหม
ช้ำช้ำหน่อยได้ไหม
โอ้
ว่าเธอซ่อนใครอยู่ในนั้น เห็นเธอเมื่อลอยคิดถึงใคร แล้วในใจมันไหวหวั่นช่วยบอกฉัน หน่อยได้ไหม ว่าเธอรักใคร เธอรักใคร
พี่ติ๊กพี่กิ๊กฮะ
ไม่ใช่ฉัน
พี่กิ๊กฮะ
โอเค
ไป
มาตักมาเลย
พี่ตั๊กกันเลย
วันนี้พี่ตั๊กฟังพึ่งร้องเพลงนะ พี่เนี่ยนะอยากจะกลับไปฆ่าผัวที่บ้านแล้วเปลี่ยนมารักทอมเลย
เดี๋ยว
จริงๆ
ไอ้รักทอมไม่ได้ฆ่าผัวที่บ้านนี่คิดไว้นานแล้วใช่ไหม
อันนั้นคิดไว้ก่อนเจอพึ่งอีก <laughs> คือ วันนี้ไม่มีอะไรติพึ่งเลยบอกได้เลยไม่มีพี่วันนี้เขาทำได้ดีมากๆเลยค่ะคือเขาร้องแล้วเราหลงรักเขาอะตอนร้องอะไรเงี้ยอย่าว่าแต่ตั๊กเลยตัวพี่กิ๊กเองก็ด้วยเหอะ
ไม่มีเลยเหรอ ทำไมฮะ
ตอนน้องเขาร้องตั๊กเห็นหน้าพี่แบบ
เขาบอกแล้วไงเขาก็บอกว่าเขาชอบ
ชอบผมชอบผมชอบ
ใช่มาก็อย่างที่บอกว่าตั๊กนั่งฟังเขาร้องแล้วตั๊กหลงรักเขาเลยอะจริงๆ
โอเค
พี่แอดครับ
เป็นคนรูปร่างเล็กที่เสียงมีพลังก้องกังวานเสียงใสพอ
นี่ โอ้โห
ร้องไป 2-3 ประโยคนี้อยากฟัง
ฮะ
อยากฟังให้จบอยากฟังเรื่อยๆฟังตลอดไปนะครับ
อุ้ยอยากฟังตลอดไป
สมกับ ฟังตลอดไป
เพลงอ่ะ
<laughs> มือ
คำนี้เรา
นี่มากกว่าฟังเพลงแล้วนะเนี่ย
เห็นเมื่อกี้ตัวเองไลน์ให้เด็กไม่ใช่เหรออยากฟังตลอดไปเนี่ย
ก็สมกับที่น้องพึ่งมีคุณพ่อเป็นนักร้อง
เออใช่
ถ้ายึดอาชีพนักร้องมีคนมาคล้องพวงมาลัยแน่นอนนะครับ
โอ้
แล้ว อยากจะบอกนะครับอยากจะบอกน้องพึ่งว่าเพลงที่ร้องเมื่อสักครู่คือจูบแล้วลา
ฮะ
ฟังน้องพึ่งร้องแล้วจูบแล้วไม่อยากลาเลย
โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวพี่ฮะช่วงหลังพี่แอดแกแปลกๆไหมพี่ว่าช่วงหลังแกยังไง
ไอ้ไม่อยากลาเลย มา
ฟังสาระจาก
คุณหญิงนิดนึง
คุณหญิงเร็วๆสิธัญญาเขารออยู่เร็ว
พี่จะบอกว่าเวลาการออกทีวีเรื่องการแต่งตัวแฟชั่นเป็นสิ่งสำคัญมากไม่ใช่ว่าเรานึกจะแต่งอะไรออกมาในทีวีก็ได้
ใช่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 
ดิฉันว่าการแต่งตัวบางทีเนี่ยคนมาดูเนี่ยจะมองว่าตลก
แล้ววันนี้ที่เขาแต่งมาไม่ดีหรอคะ
ไม่ใช่เขาหรอกดิฉันเนี่ยแหละ เหลือบมองเห็นตัวเองในจอทำไมเหมือนอีบ้าที่ไหนมานั่ง สำหรับน้องพึ่งนะคะหนูเป็น คนที่ร้องเพลงแล้วเสียงกังวานมากนะคะแล้วก็ร้องแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติสูงมากพี่บอกเลยว่าถ้าเป็นผู้ชายมาร้องเพลงนี้พี่ก็ยอมให้จูบค่ะน้อง happy วันนี้ดีมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะโอเคค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับคนสุดท้ายของลพบุรีผ่านพ้นไปแล้วนะครับมีแต่คำชม
แต่ว่าคะแนนตามอยู่10คะแนน
จะพอหรือเปล่าไม่มีใครรู้
นัดก็ร้องได้ดีนะ
10คะแนนที่นำอยู่จะเพียงพอหรือไม่ในการเข้ารอบระหว่างลพบุรีกับราชบุรีช่วงหน้ากลับมาดูผลกันครับ
พบกับผมในช่วง Nokia Amazing ชิงโชคแจกรถยนต์ Honda Jazz ทุกสัปดาห์รวมมูลค่ากว่า 10 ล้านบาทและยังแจกอีกเช่นเคยครับสำหรับสัปดาห์นี้แจกรถยนต์ Honda Jazz เป็นครั้งสุดท้ายแล้วสำหรับคนซื้อ 1 คันร้านค้าอีก 1 คันและแน่นอนครับใครจะเป็นผู้โชคดีขอเชิญเจ้าหน้าที่ครับ ผู้โชคดีที่ได้รับรถยนต์ Honda Jazz คันที่ 15 และ 16 2 คันสุดท้ายนะครับจากทางบ้านได้แก่คุณนิรันดร์จันทร์ส่องแสงจากจังหวัดกระบี่ส่วนร้านค้าได้แก่ร้านบ็อกเทลจังหวัดภูเก็ตยินดีด้วยครับ และแน่นอนนะครับสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.facebook.com/nokiathailand ก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้การสนับสนุนซื้อโทรศัพท์โนเกียและส่งเข้ามาร่วมรายการนะครับและแน่นอนครับสามารถติดตามกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้อีกในโอกาสหน้านะครับกับ โนเกีย Amazing ชิงโชค